ครับท่านทั้งหลาย ที่นี่คือ เสียงจาก Focus My Forum นะครับสถาบันอบรม สอน คุณธรรมความดีงามสากลนะครับ คุณธรรมความดีงามสากลนั้นมีอยู่ในจิตใจของ พวกเราทุกคน เราจำเป็นต้องหยิบยกออกมา นั้นในการศึกษา คุณธรรมความดีงามทั้งหลายไม่เพียงแต่ที่เราจะศึกษา ในเฉพาะสิ่งที่เราคุ้นเคยรอบกายเท่านั้นแต่เรายังศึกษาได้ จากคำสอนดีๆในคำสอนอื่นๆในโลกนี้นะครับ ผมเองก็ เติบโตอยู่กับทาง พระพุทธศาสนา ดังนั้นผมได้รับคำสอนจากพระพุทธศาสนา เป็นอันมาก ก็ไม่ได้ปฏิเสธคำสอนในคำสอนอื่นๆ เพียงขอให้ตรงกันก็พอนะครับ วันนี้ก็นำเรื่องว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนกิมพิละ เมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว พวกภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ไม่มีความเคารพ ไม่มีความยำเกรงในศาสดา ไม่มีความเคารพไม่มีความยำเกรงในพระธรรม ไม่มีความเคารพไม่มีความยำเกรงในพระสงฆ์ไม่มีความเคารพไม่มีความยำเกรงในสิกขา ไม่มีความเคารพไม่มีความยำเกรงซึ่งกันและกัน ดูก่อนกิมพิละนี่แลเป็นเหตุให้ เป็นเหตุปัจจัยเครื่องให้พระสัทธรรม ไม่ดำรงอยู่นานในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว ท่านทั้งหลาย ผู้สนใจศึกษาทางคำสอนพุทธศาสนาคำสอนถึงความเป็นพุทธะคือรู้ตื่นเบิกบาน อันได้แก่อริยสัจสี่ทั้งหลาย การทำความดีก็ทำได้เฉพาะตน อย่าได้ไปสนใจความชั่วของคนอื่นแล้วเอาเข้าไปยึดไปติดทำให้ คุณธรรมความดีของเรานั้นหดหายไปก็ขอให้ท่านทำความดีแต่เฉพาะที่ตัวเองทำได้พึงมีรูปนามนี้ไป นั่นเป็นอุบาสกอุบาสิกากับผมเป็นอุบาสกดังนั้นผมเองเปิด Focus My Forum เพื่อสอนคุณธรรมความดีอันเป็นกลางๆ เป็นการสอนในลักษณะหน้าที่คุณธรรมศีลธรรมที่จะนำให้ท่านทั้งหลายได้ใส่ใจไว้นะครับ ให้เข้าใจเรื่องความจริงที่อยู่กับใจตัวเราส่วนท่านจะน้อมนำไปสู่ ทางพุทธศาสนาคือกระแสพระนิพพานนั้นก็เป็นหน้าที่ของท่านเองผมทำหน้าที่เป็นสถาบันที่กระตุ้นเตือนเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเราจึงไม่คิดจะไป จ้องจับผิดความที่ไม่ถูกต้องของใครทั้งหลาย แต่เราจะชี้นำทางที่ถูกต้องให้ฟัง ดังนั้นเราจะเห็นว่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับ จะมีผู้คนมากมาย มีอะไรที่แปลกแตกต่างหลากหลายให้มากมาย แต่กิเลสในตัวนั้นคือสำคัญที่จะ เช็คดูว่าเรานี่มีความเพ่งอยากได้ เราปราศจากความโลภความโกรธความหลงหรือยัง อันนี้ก็เช็คได้ในใจ อันนี้โอ้อวดอะไรใครไม่ได้ แค่เราบริสุทธิ์ใจเรารู้ของเราเองนะครับนั้นใครที่จะไปสนใจ ทางโลกและต้องปะปนอยู่ทางโลกต้องเข้าใจบรรดาที่เขามองเราในมองผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยนักปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ทั้งหลายเนี่ยก็ต้องเข้าใจผู้อื่นด้วยเข้าใจเราด้วยดังนั้นไอการที่เราจะถือมั่นถืออัตตาถือมานะถือทิฏฐิเนี่ยมันต้องถูกละด้วยนะเพราะเหตุปัจจัยของเขาก็คือตัวตัณหานั่นตัณหานี่แหละคือตัวสมุทัยคือต้นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลาย ถ้าท่านมีความปรารถนาไม่อยากจะเกิดอีก ก็ต้องเรียนตามตรงว่าท่านต้องเดินตามมรรคนะครับ ส่วน พระอะไรที่ ปฏิบัตินอกรีตนอกรอยนอกวินัย จะพูดอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าความสำรวมในอินทรีย์ทั้งหลายมันต้องมีแล้วลักษณะนี้เราเป็นพุทธสาวกเราก็ต้องรู้แล้วว่าใครปฏิบัติถูกปฏิบัติไม่ถูกแต่พูดไปก็ต้องพูดนะครับ แต่ว่าถ้า ตัวเองไม่รู้ตัวเองนี่คือสำคัญแล้วล่ะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคน เป็นอุบาสกอุบาสิกาและถ้าหากบวชเป็นพระก็เป็นพระที่ดี หากเป็นพระภิกษุณีที่ยังเหลืออยู่มีอยู่ในโลกก็ขอให้เป็นพระภิกษุณีที่ดีนะครับผมรักทุกคนเสมอครับ ขอทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ